คิดแล้วทำ อำพรยูทูบ
นี่แหละ บอกแล้วว่ากูว่าเห็น ถอยเข้ามาอีกนิดหน่อย แม่ยก ยังไม่แรงยกขึ้นเอา มีแรงค้ำตัวนี้ แต่ว่าถอยเข้ามาซื้อนี่
โอ้ ให้มาลองตัวนั้นมา พอดีเอาแม่แรงค้ำตัวนั้น
แม่น
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อำพรยูทูบ คลิปนี้กะมารีวิวขึ้น
โอเค
ลำเลียงส่งเครื่องนวดข้าวนะครับ
ล็อกซับนี่ว่ามัน
วิธีขั้นตอนการขึ้น ส่งให้ลูกค้า ลักษณะการขึ้น ขึ้นรถสไลด์ครับ ขึ้นรถสไลด์ ส่งลูกค้าปลายทาง สปป.ลาว ประเทศลาว ส่งประเทศเพื่อนบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ก็เลยได้เอามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ขั้นตอนการส่งนะครับ ขั้นตอนการขึ้นรถ เบิ่งวิธีขึ้นให้ลูกค้า เน้นในความปลอดภัยนะครับ อุปกรณ์ในเครื่องนวดนี่ก็คือสิบ่ให้มีการชำรุดเสียหาย ลูกค้าก็ได้อุปกรณ์ครบนะครับ บ่ให้มีการชำรุดเสียหาย ปลายทางได้ครบ และก็สภาพเดิมครับผม ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ลูกค้าที่ติดตามและรับชม และก็ใช้บริการของอำพรยูทูบ หลายๆ สินค้านะครับ ก็ขอบคุณ นี่ก็ส่งลูกค้าทั้ง สปป.ลาวนะครับ ประเทศลาว เพื่อนบ้านเฮานี่ละ บ้านพี่เมืองน้องเฮาพี่น้อง เพราะว่าทางพุ้นยังนิยมใช้กันอยู่นะครับ ก็ต้องเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์อยู่ทางพุ้นนะครับ การลำเลียงส่งลูกค้านะครับ อำพรยูทูบเน้นในเรื่องความปลอดภัย และก็บ่ให้มีการชำรุดเสียหาย อุปกรณ์ต้องทุกชิ้นนะครับ ก็ต้องอยู่ครบ สภาพเดิม นี่ทางโซเฟอร์เพิ่นก็มีการล็อกนะครับ ล็อกไว้ ล็อกสเตย์แบบแน่นนะครับ การวิ่งทางไกลก็สิมีความปลอดภัยสูงมากขึ้นนะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม คลิปหน้าจั่งพ้อกับผมใหม่ครับ สวัสดีครับ